คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมนะครับเป็นเพจปืนแบล้งค์กันนะครับผมอยู่กับผมเป็นบูมนะครับกับรอบจัดส่งวันที่ 14 ธันวาคม 2564 นะครับวันนี้มีทั้งหมด 5 ท่านนะครับแต่ปืนหลายกระบอกมากเดี๋ยวเข้ามาดูมีอะไรบ้างนะครับนะวันนี้ก็จะมี Canas M92 นะครับเป็นตัวส่งซ่อมนะครับส่ง service นะก็คือลูกค้าซื้อไปเป็นปีแล้วล่ะนะครับแล้วก็ทำการถอดรื้อหมดเลยนะครับเนื่องจากลูกค้าอยากจะถอดประกอบเองแล้วทีนี้ ไม่ได้นะครับประกอบไม่ได้นะครับเราก็ทำการส่งสวิตช์ให้นะครับโดยการประกอบออกมาได้ ครบองค์ประกอบแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตอนที่ลูกค้าก็ส่งมาให้ดูนะครับเดี๋ยวไปดูกันรูปที่ลูกค้าส่งมานะครับก็จะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับรูปนะครับนะก็อย่างที่เห็นนะครับรูปที่ผมขึ้นมาให้นะครับก็โอ้โหถอดแบบนั้นเลยนะครับแล้วก็กลับมาเป็นสไตล์นี้ปิ้ง นะครับโอเคนะครับก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับทำการ service ให้เดี๋ยวมีการ test ยิงให้ด้วยหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวมาดูตัวอื่นก่อนนะครับอ่ะต่อมาก็จะเป็น AKSA โคร100 ปีนะครับประกับไม้กระดุมทอง2 magazine เป็น AKSA ตัวสีดำ5 นิ้วนะครับนะ AKSA จะต่างจาก Kuzey นะเพราะเขาจะมี safe ด้านเดียวนะครับนะจะมี safe ด้านเดียวด้านนี้จะไม่มี safe นะครับจะมี safe ด้านซ้ายมือด้านเดียวนะครับ ก็เป็นตัวคลาสสิกนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปก็เป็นของคุณอนุชานะครับเป็น Glock 19 Gen 3 FBI นะครับต่างจากตัวธรรมดาคือมี arm แล้วก็โลโก้การยิง FBI นั่นเองนะครับจะมีการยิงตาหรือโลโก้ FBI อีกด้านหนึ่งอยู่ด้านขวานะครับ2แม็กทั้งคู่นะไม่มีกระสุนแถมนะอ่ะต่อไปก็เป็นของคุณหลังนะครับอย่างที่บอกนะครับก็คือของน้องหลังบอญี่ปุ่นนะครับนะก็เป็นลูกค้า VIP จัดพิเศษเฉพาะ Glock อย่างเดียวนะครับจะมี3ท่านนะจะมีน้องจัดจ้านนะครับ CZ นะอันนั้นแล้วก็เป็น คุณอนุภาพนะครับเป็น Sig Sauer นะครับแล้วก็มาเป็นน้องหลังก็จะเป็น Glock นะครับก็ลูกค้า VIP พิเศษของเรานะครับก็ Glock ตัวธรรมดานะครับแตกต่างจากตัว FBI นะครับเห็นไหมธรรมดาจะไม่มีการยิงโลโก้แต่ FBI จะมีการยิงนะครับโอเคนะทั้ง2ตัว2แม็กเหมือนกันนะครับแล้วเป็นกระสุนปลอกทองของคุณยอดธงชัยนะครับยอดธงชัยนะครับนะโอเคเดี๋ยวส่งให้วันนี้ปลอกเงิน1กล่องนะครับอ่ะมาดูเรื่องระบบกันเลยนะครับกับเจ้า Glock 19 Gen 3 ตัวธรรมดาของน้องหลังนะครับเลขโค้ด659นะครับตัวแรกนะ659นะครับลูกหมดสไลด์ค้างกด magazine ร่วงเลยนะครับถึงสไลด์เพราะคำขับสไลด์ไม่ติดขัดนะนกสับทำงานปกตินะครับนะโอเคนะเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับ นี้ไปไวนะเพราะปืนเยอะมากเลยนะครับ นะ เราวันที่14ธันวานะวันนี้นะครับ หลังจากที่เปิดมา2วันเมื่อวานก็เยอะนะ ออเดอร์ลูกค้าไว้เยอะมากเลยนะครับ ก็รีบนะครับเดือนนี้ร้านเราปิดไวนะร้านเราจะปิดไวมากนะครับนะก็ปิดเยอะด้วยนะวันหยุดนะครับไปเขาดาวที่พัทยาใต้นะครับโอเคเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกนะครับกับเลขโค้ด659นะครับลูกตัวแรกของน้องหลังนะ6ปลอกนะครับทั้งปลอกเงินและปลอกทอง1 2 3 4 5 6นะครับคัดปลอกออกมาได้ smooth มากนะครับแล้วก็คัดออกมาได้ทั้งสองปลอก2ปลอกเลยนะครับปลอกเงินและปลอกทองนะครับการสไลด์เพาะนะครับปลด magazine เด้งเลยนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับนะนกสับทำงานปกตินะครับไกทำงานปกตินะโอเค659นะครับปกติ1ตัวนะครับน้องหลังนะตัวที่2ของน้องหลังก็คือเลขโค้ด665นะครับเมื่อกี้659นี่665นะครับมาดูนะครับลูกหมดสไลด์ค้างปลด magazine เร่งเลยนะครับแล้วก็สไลด์เพาะนะครับไม่มีคำสั่งสไลด์ติดขัดนะครับนกสับทำงานปกตินะครับนะก็ไปดูใหม่อีกทีนึงเด้งเลยนะครับเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับ ทอง3เงิน3เหมือนเดิมนะครับนะปลอกทองหัวจะโบโบนะนี่หัวจะโบโบอย่างนี้เลยนะครับนะให้ดูก่อนนะหัวโบโบนะ ปลอกทองนะครับ3นัด โอเคนะแล้วมาปลอกเงินนะครับปลอกเงินหัวจะเล็กๆนะครับนะหัวจะเล็กๆเห็นไหมรูจะเล็กต่างกันเลยนะครับ3นัดรวมเป็น6นัดนะ ลองดูกันนะครับ โอเคนะครับตัวที่2นะ665นะครับ อ่ะ6นัดเหมือนเดิมนะครับนะปลอกเงินและปลอกทองนะครับ1 2 3 4 5 6 smooth มากนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับกดสไลด์เพาะนะครับเด้งเลยนะครับนกสับทำงานปกตินะครับลูกหมด สไลด์ค้างนะโอเคนะ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับเป็น99 Gen 3 FBI นั่นเองของคุณอนุชานะครับอันนี้จะแตกต่างอยู่แล้วเป็น544นะจะมีโลโก้ FBI นะครับต่างจาก2ตัวเมื่อกี้นะครับ กด magazine เด้งเลยนะครับนะเสียงสไลด์เพาะนะครับทำความสไลด์ไม่ติดขัดนะลั่นไกโอเคนะครับเดี๋ยวมารอดูการคัดปลอกกันนะครับโอ้โห น้ำค่อนข้างที่เยอะหน่อยนึงนะผมขอเช็ดหน่อยนะครับ มันเยอะไปนะครับเดี๋ยวผมลื่นนะครับนะอ่ะ มาลองดูนะครับผมจะลองคัดปลอกดูปลอกทองนะครับ3นะเหมือนเดิมนะปลอกทองนะ ดูนะหัวรูโบโบนะครับ โอ้โหมันลื่นนะ ใส่ก็ค่อนข้างที่จะลื่นนิดนึงนะครับ ปลอกเงิน3นะครับนะหัวเล็กนะครับ หยิบคนละฝั่งอยู่แล้วน่าจะเห็นนะ หยิบคนละฝั่งอยู่แล้ว โอเค อ่ะเดี๋ยวมาลองดูนะครับกับ 99 Gen 3 FBI นะครับกับเลขโค้ด544นะครับ FBI แตกต่างกับตัวอื่นอยู่แล้วนะมีโลโก้นะครับ ของคุณอนุชานะ ก็6นัดนะครับ1 2 <laughs> ลื่น2 3 4 5 6นะครับนะลื่นนะผมยังปล่อยอยู่นะลูกหมดสไลด์ค้างนะครับปลดสไลด์เพาะนะครับลั่นไกได้นะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะปลด magazine เด้งเลยนะเพราะว่าลื่นนะครับโอเคนะครับนี่ตามนี้นะดูนะนี่นะครับปลด magazine เด้งเลยอ่ะดูอีกทีนะครับนะแล้วก็ดูนะลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ โอเคตามนี้นะครับ ลื่นนะอย่างที่ผมบอกนะเมื่อกี้ค่าน้ำมันเยอะนะผมยังเช็ด จากมือเยอะมากเลยนะครับ ทำค่าน้ำมันเยอะค่าน้ำมันเยอะนะครับอ่ะต่อไปนะครับเป็นโค้ด100 ปีนะครับของคุณอนุกูลนะครับนะเป็นแอคซานะครับตัวนี้นะครับเป็น safe ด้านเดียวอย่างที่ผมบอกไปนะโอเคนะลูกหมดสไลด์ค้างปลด magazine ร่วงเลยนะครับเสียงสไลด์เพราะของสไลด์ไม่ติดขัดนะแล้วก็ดูนะครับนกขึ้นนะครับไม่กดหลังอ่อนลั่นกันไม่ได้นะครับนกหลังอ่อนใช้งานได้จริงนะ หลังอ่อนใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ขึ้น safe เดี่ยวนะครับกดหลังอ่อน ลั่นไกไม่ได้นะครับแต่ถ้าปรับ safe เดี่ยวลงมานะครับกดหลังอ่อนเรียบร้อยนะครับระบบปืนทำงานปกติเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับอ่ะจุกลำกล้องอย่าไปถอดนะครับนะอันนี้คือผมไขเข้าไปลึกเลยนะเห็นไหมลึกมากนะครับ จุกข้างในลึกมากนะ ป้องกันการถอดเลยนะอ่ะเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกทอง3นะครับเห็นไหมทอง3นะ ปลอกทอง3นะครับ ปลอกเงิน3นะครับนะ นี่นะเงินทองต่างกันนะจุกนะให้ดูที่จุก นะครับ 5แล้ว6นะครับนะ6นัดนะครับ โค้100 ปีประกับไม้กระดุมทองนะครับขออนุญาตเช็ดมือก่อนนะครับลื่นนะ
อย่าลื่น
โอเคนะมาลองดูกันนะครับนะ1นะครับผม2นะครับออกนะแต่ผมลื่นนะอย่างที่ผมบอกนะเนี่ยถ้ามันลื่นเนี่ยแล้วผมก็ปล่อยเร็วนะ3นะครับเนี่ย4นะครับ5นะครับ6นะครับเนี่ยอย่างที่เห็นนะก็ถ้ามันลื่นมันก็อย่างเมื่อกี้นะเดี๋ยวคัดให้ดูใหม่นะครับเพราะนี้เดี๋ยว test 4นัดก็พอนะครับนะ เพราะถ้ามันติดมันก็ต้องติดตั้งแต่รอบ2ละเดี๋ยวผมให้ดูแล้วมันลื่นจริงนะครับมือผมเนี่ยน้ำมันเยิ้มเลยเห็นไหม น้ำมันเยอะมากนะครับอ่ะ รอบ2นะครับดูนะ1นะครับผม2นะครับ3นะครับ4นะครับเห็นไหม โอเคนะชัดเจนนะครับนะคัดให้ดูรอบนึงเลยนะครับมันจริงมันไม่เป็นไรหรอกแต่มือผมลื่นจริงนะน้ำมันมันเยิ้มเลยเนี่ยนะครับนะโอเคปรับสไลด์ลงนะครับไม่กดล็อก on ร่างกายไม่ได้นะครับขึ้น safe เดี่ยวกดล็อก on ร่างกายไม่ได้ปรับ safe เดี่ยวลงมากดล็อก on เรียบร้อยนะครับระบบปกตินะครับปลดแม็กล่วงเลยนะครับนะโอเคนะ ลูกหมดนะครับสไลด์ค้างแน่นอนนะครับปลด magazine ร่วงนะครับโอเค ปืนปกติหมดนะครับของคุณอนุกูลนะ ที่ติดไม่ใช่ละลื่นนั้นนะน้ำมันทั้งนั้นเลยนะครับดู น้ำมันทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะโอเคต่อไปเป็นอีกกระบอกหนึ่งของเรานะครับเป็นกระบอกของคุณเอกพจน์นะครับก็คือ service ให้จากที่ให้ดูไปนะก็สภาพเละมากเลยนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะ เป็นบางนัดนะครับนะเพราะว่าเนื่องจากแม็กก็เก่าแล้วอะไรเก่าหมดแล้วนะจริงๆว่าตอนแรกก่อนไปสนิมเขอะเต็มเลยนะนะครับปรับลงไปนะครับระบบ safe ใช้งานได้ปกตินะครับดูนะ นกขึ้นร่างกายไม่ได้เห็นไหมปรับ safe ขึ้นมานะครับ double action ได้ double single ได้นะครับดูนะ ตอนแรกไม่มีจุกด้วยนะผมก็หาจุกทดแทนให้แต่ไม่ใช่ของตรงรุ่นเขาก็เวลายิงก็ลูกจะไม่ค้างนะเพราะว่าเนื่องจาก Canas เนี่ยเขาหยุดการผลิตไปแล้วถ้าใครรู้นะคือแบรนด์เดียวกับแลมโบนั่นเองเขาหยุดการผลิตไปแล้วนะไม่ใช่รีเทนะ อันนี้คือผมส่งบริษัทรีเทเฉยเลยนะครับแล้วเขาก็เพิ่งบอกมาว่ามันเป็นของ Canas นะครับนะก็คือเขาหยุดผลิตไปแล้วแต่เขาก็บริการ service ให้นะครับนะก็ทำการประกอบแต่อย่างที่เห็นภาพนะประกับตรงนี้ก็ไม่มีนะ เขาก็ service มาให้นะครับนะเขาให้มาให้หมดเลยเดี๋ยวมาลองดูการ test ยิงกันนะครับ อย่างที่บอกนะยิงแล้วลูกหมดสไลด์ไม่ค้างนะเพราะว่า เรื่องจากลูกค้าไปถอดจุกออกนะผมบอกเลยตรงๆนะลูกค้าก่อนส่งซ่อมเนี่ยเขาถอดจุกออกนี่จุกนี่ผมหาทดแทนให้นะครับแต่เวลาเราชักเนี่ยมันจะค้างนะครับแต่เวลายิงเนี่ยไม่ค้างแน่2นัดนะทดสอบการยิงกันนะครับ นะ นี่นะครับยิงอาจจะได้ปกติแน่นอนนะครับยิงได้แล้วนะครับตอนแรกยิงไม่ได้เลยอะไรไม่ได้เลยนะครับนะ ลองดูกันนะดูนะแต่ผ้าติด1 1นะครับอ้าวอันนี้คือลูกไปแจมอยู่นะครับนะเอาใหม่นะครับเอาใหม่เอาใหม่อีกลูกหนึ่งนะครับ ลูกมันน่าจะติดผ้านะมันกระเด็นออกไม่ได้นะครับ อ่ะโอเคทีนี้มาดูกันนะครับ ดูนะ หนึ่งนะครับเนี่ยมันติดผ้านะกระเด็นออกไม่ได้นะครับ สองนะครับเห็นไหม มันไปได้ไม่สุดนะครับนะก็คือยิงได้ปกตินะครับแต่ว่าไปได้ไม่สุดเนื่องจากตอนแรกมาสภาพอย่างที่เห็นนะก็คือให้ดูนะมันไม่ได้สภาพนี้อันนี้ก็คือทำให้ทดสอบให้แล้วนะครับก็คือยิงได้ปกติ safe ใช้งานได้ปกตินะครับ สไลด์จะไปไม่สุดแน่นอนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วลูกแรงบาร์ไม่ถึงด้วยนะครับเป็นลูกของยาร์ดอย่างที่ผมบอกขนาดยิงกับซิกยังไม่ถึงเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใช้ปลอกเงินน่าจะออกแน่นอนนะครับอันนี้อีกอย่างเราใช้ลูกยาร์ดด้วยไม่เหมาะกับตัวนี้นะครับนะให้ใช้โอคุซานก็ได้นะครับโอคุซานเอาเหมาะแน่นอนนะครับจบไปนะครับกับตัวนี้นะครับส่ง test นะครับจริงๆแล้วมันไม่สามารถประกอบใช้ได้เลยนะอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะผมทำให้ได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะครับก็ค่า service ทั้งหมดนะครับรวมค่าส่งก็อยู่ประมาณ 1,100 1,100บวกอีก200ก็อยู่ประมาณ 1,300นะครับจากที่ปืนใช้งานไม่ได้เลยอะไรไม่ครบแล้วก็มาเป็นเศษซากเลยนะครับ
ถอดทุกส่วน
ก็ได้ 1,300ก็ได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วส่วนที่เหลือต่างๆลูกค้าต้องไปจัดการเองแล้วนะครับเราก็ประกอบให้เรียบร้อยสามารถยิงได้ปกตินะครับแต่ว่าเรื่องแจมเรื่องอะไรเป็นที่ปอกนะเพราะผมบอกเลยว่าผมใช้ยาร์ดในการทดสอบนะแต่ที่บริษัทเขาที่เขาทดสอบอย่างที่เห็นในคลิปเขาใช้กระสุนโอคุซานหรือไม่ก็ปลอกเงินนะครับรับรองว่าแรงบาร์สูงแน่นอนนะครับอันนี้คือแรงบาร์ต่ำนะครับอย่างที่ผมทดสอบไปกับ Sig Sauer เนาะก็ปลอกทองของยาร์ดก็ไม่สามารถค้างสไลด์ของ Sig Sauer ได้นะครับนะโอเคนะก็รอบวันนี้รวมกระสุนด้วยของคุณยอดธงชัยนะครับปลอกเงินนะครับก็เรียบร้อยไปจบไปนะครับถ้ามีผิดพลาดประการใดนะครับมีเสียงแทรกซ้อนประการใดกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็รอบวันที่ 14 ธันวาคม 2564 นะครับก็ทำการรีวิวให้เรียบร้อยนะครับส่วนนี้ก็ service ส่งซ่อมนะครับนะส่งประกอบนะครับได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะครับมันไม่ได้แพงอะไรมันแพงค่าจัดส่งนะต้องบอกก่อนว่าผมส่งไปให้เขาประกอบเหมือนใหม่เหมือนเดิมนะครับแต่จะให้เป็นปกติ 100% มันเป็นไปไม่ได้เพราะลูกค้าเนื่องจากถอดจุกแล้วก็ไปทำการถอดอะไรออกหมดเลยนะครับอย่างที่เห็นนะในคลิปนะมันก็ได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วและกระสุนที่ผม test ก็คือเป็นกระสุนของยาร์ดด้วยนะครับเป็นกระสุนแรงบาร์ต่ำนะครับใช้ได้ดีกับกล็อกแล้วก็พวกคูเซพวก 1911 ได้แต่พวกนี้จะไม่ได้เลยแล้วก็ Sig Sauer ยังไม่ค้างสไลด์เลยนะครับใช้ยาร์ดปลอกทองนะ ก็สามารถยิงได้นะแต่ว่ามันไม่แรงพอเหมือนโอคุซานแล้วก็ปลอกเงินนั่นเองถ้าปลอกเงินเนี่ยแรงแน่นอนนะครับโอเคเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็รีวิวให้เรียบร้อยอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาเพียงนี้นะครับ กดติดตาม subscribe YouTube ก่อนนะแล้วก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวลาเพียงนี้นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเคครับรอบจัดส่งวันที่ 14 ธันวาคม 2564 นะครับแพ็คเรียบร้อยทั้ง 5 ท่านนะครับนะเดี๋ยวมีใครบ้างนะครับมาดูนะฮะมีของคุณหลังนะครับปอญี่ปุ่นนะลูกค้า VIP ของเรานะครับก19 Gen 3 2 ตัวนะครับของคุณอนุกูลนะครับแล้วก็ของคุณอนุชานะครับแล้วก็ของคุณยอดธงชัยนะครับแล้วก็ของคุณเอกพลนะครับแพ็คเรียบร้อยทั้ง 5 ท่านเลยนะครับเดี๋ยวนำไปส่งให้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe YouTube เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวนำไปส่งให้ลูกค้าก่อนนะครับสวัสดีครับ